สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุดิน Alisa Magiciantarot นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาส่องแฟนเก่าของเพื่อนๆกันนะคะ เป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆชาวธาตุดินคือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์พฤษภและก็มังกรค่ะ การอ่านดวงในครั้งนี้เช่นเคยนะคะ เป็นการอ่านแบบทั่วไปนะคะ General Reading ค่ะ ดวงโดยรวม ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง พลังงานหน้าไพ่นี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ บางท่านอาจจะได้รับข้อความที่ไม่ดีต่อใจในคลิปนี้ก็อย่าเก็บไปคิดมาก ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและนำไปปรับใช้ในชีวิตก็พอนะคะ ดูไว้เพราะเราอยากจะส่องเขาก็พอนะคะ เรามาดู energy ของปักนี้กันนะคะ ขอดู energy ก่อนนะคะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆได้เป็นไพ่3ถ้วยค่ะ คลิปอาจจะมาช้าหน่อยนะคะ เดือนนี้นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ มีพลังงานของ8เหรียญค่ะ มีพลังงานของ Death มีพลังงานของ Ace of Cups มีพลังงานของ Five of Cups ค่ะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ได้เป็นไพ่3ถ้วยนะคะ ไพ่ใบนี้สื่อถึงว่าในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ เพื่อนๆชาวธาตุดินเองนะคะ อาจจะได้มีเวลาไปพบปะผู้คนมากขึ้น บางคนอาจจะไป พบเจอเพื่อนฝูง ไปงานปาร์ตี้ งานเลี้ยงงานสังสรรค์ งานกระชับมิตรกระชับความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ สื่อถึง งานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองเนาะ บางคนอาจจะกำลังอยู่ในสถานการณ์ของความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างนะคะ กับใครสักคนหนึ่งที่อาจจะ เป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะ ในช่วงระยะนี้อาจจะกำลังมีความรู้สึกดีให้กับใครสักคนหนึ่งอยู่ก็ได้ในบางคู่บางคนนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เรารู้จักกันก็ได้นะคะ เป็นคนที่เคยรู้จักหรือเพื่อนแนะนำให้อยู่กลุ่มเพื่อนเดียวกันก็ได้ เป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือคนคุ้นหน้าคุ้นตากันนี่แหละเนาะนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาของการสานสัมพันธ์นะคะ เป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้นะคะ ที่จะได้เจอกับผู้คนมากมายนะคะ ออกไปเปิดหูเปิดตามากขึ้นเนาะนะคะ ในอดีตนะคะ มีไพ่8เหรียญนะคะ ไพ่เดท เพื่อนๆบางคนเองนะคะ อาจจะเคยดีลกับคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนะคะ คนรักอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ซึ่งจะมีความแตกต่างกันมากๆเลยเนาะนะคะ ในด้านของศาสนา วัฒนธรรมความเชื่อประเพณีนะคะ แต่คนรักอาจจะดูมีบางสิ่งบางอย่างค่ะ ที่เขาดูลึกลับไหม บางคนอาจจะไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกไหมนะคะ บางคนอาจจะมีความรู้สึกมากมายค่ะ แต่ว่าก็มีบางสิ่งบางอย่างค่ะ ที่ มันยังคง สร้างความผิดหวังให้กันอยู่นะคะ แม่หมอมองว่าในอดีตอาจจะเป็นความรักที่ รักๆเลิกๆนะคะ มาหายๆก็ได้นะคะ หรือว่ารักกันมากนะคะ แต่ว่าก็มีบางสิ่งบางอย่างที่มันจะเข้ามาฉุดรั้งความสัมพันธ์อยู่เสมอแม่หมอมองอย่างนี้นะคะ ไพ่5ถ้วยค่ะ ขอขยาย5ถ้วยหน่อย 5ถ้วยคืออะไรเอ่ย มีไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ สิ่งที่ทำให้ใครสักคนหนึ่งนะคะในที่นี้นะคะผิดหวังมากๆเลยนะคะอาจจะเป็นเพราะความรู้สึกมากมายที่มีความคาดหวังนะคะที่ต้องการบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ตัวเองรู้สึกมั่นคงความมั่นคงทางจิตใจนะคะความมั่นคงหรือคำพูดก็ได้นะคะหรือว่ามีไพ่ The Hermit มาด้วยนะคะ สิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้อะค่ะมันดูแบบผิดหวังนะคะก็คืออาจจะเป็น ความที่ใครสักคนหนึ่งมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์มันไปได้เรื่อยๆมันไปเรื่อยๆจนมันนิ่งก็ได้นะคะ ไพ่8เหรียญนะคะสื่อถึงว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นลักษณะที่มันเป็นไปเรื่อยๆบางคู่บางคนเองนะคะใครสักคนหนึ่งอาจจะไปให้ความสำคัญกับเรื่องของการงานนะคะหรือว่าโลกส่วนตัวนะคะก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งค่ะที่มีความรู้สึกให้มากมายนะคะมากมายจนล้นใจค่ะผิดหวังได้นะคะ พอเกิดความคาดหวังสูงนะคะแล้วก็ผิดหวังมากๆนะคะก็เลยเกิดความรู้สึกที่ไม่มั่นคงทางความรู้สึกเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆบางคนนะคะอาจจะเคยดีลกับคนที่เกิดในลัคนาราศีกันได้ด้วยเนาะคนรักอาจจะมีอายุห่างจากเรามากๆเลยนะคะ10ปีขึ้นไปเลยบวกลบเนาะนะคะเขาเองอาจจะเป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปินสูงได้ด้วย นะคะ เป็นชาวธาตุดินด้วยกันเองเนาะนะคะชาวกันย์จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ บางคนอาจจะเป็น ศิลปินนะคะเป็นนักคิดนักเขียนนะคะนักประพันธ์นักกวีนะคะ นักแต่งเพลงนะคะเป็นคนที่ให้ความรู้ผู้อื่นด้วยนะคะอาจจะเป็นครูบาอาจารย์นักวิชาการก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้ค่ะแฟนเก่าของเราเขาเป็นยังไงบ้างคะ มี The Fool ค่ะ บางคู่บางคนนะคะแฟนเก่าอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมก็ได้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระนะคะโลกส่วนตัวสูงนะคะเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวนะคะชอบ เปิดหูเปิดตานะคะชอบออกสังคมนะคะมีไพ่ Wheel of Fortune ด้วยนะคะบางคนเองนะคะอาจจะดีลกับคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูได้ด้วยนะคะ ตามมาด้วย4ดาบนะคะแล้วก็10ถ้วย แม่หมอมองว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะในชีวิตของแฟนเก่าของเราค่อนข้างมากนะคะ ในที่นี้นะคะมันมีทั้งความรู้สึกผิดหวังมากๆความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความแบบ อิสรภาพอิสระนะคะแล้วก็ความรักมากๆอยู่ตรงนี้ผิดหวังมากๆก็อยู่ตรงนี้นะคะรักมากๆก็อยู่ตรงนี้เหนื่อยมากๆก็อยู่ตรงนี้นะคะThe Fool คืออะไรนะคะคือช่วงที่เขาแบบได้ออกไปเปิดโลกแล้วนะคะออกไปเปิดโลกไปใช้ชีวิตของเขานะคะไปเจอเพื่อนฝูงนะคะ ไพ่ Wheel of Fortune นะคะแม่หมอมองว่าอาจจะไป พบเจอกับใครสักคนหนึ่งนะคะที่ มีความรู้สึกมากมายให้กันอยู่ตรงนี้เนาะนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะอาจจะไปเจอรักคนที่มีเจ้าของก็ได้ หรือเขาเคยมีครอบครัวหรือมีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้นะคะ หรือว่า คนแฟนเก่าของเพื่อนอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้เนาะไพ่ใบนี้นะคะ ทีเนี้ยค่ะพอได้ไปรับรู้ค่ะก็ทำให้ความสัมพันธ์ค่อนข้างเหนื่อยนะคะเพราะว่าอาจจะมีการมอบความรู้สึกหรือว่าให้ความรู้สึกไปมากมายแล้วนะคะไพ่สี่ดาบคือคนที่พยายามมากมายนะคะแล้วก็รู้สึกเหนื่อยล้าเต็มทีขอลงไปทิ้งตัวลงนอนดีกว่านะคะไม่ทำอะไรแล้วเนาะนะคะอาจจะเป็นว่าสิ่งที่เขาเคยทำนะคะเขาทำมาหมดแล้วเห็นไหมเอ่ย8ถ้วยคือคนที่หันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างนะคะที่เติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มนะคะแต่ยังคงมีความรู้สึกมากมายความรู้สึกน้อยใจก็มีการเดินออกไปจากความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะหรือความสัมพันธ์ที่เป็นไปไม่ได้ในตอนนั้นนะคะก็เลือกที่ตัดใจเดินออกไปทั้งๆที่ยังมีความรู้สึกอยู่นะคะ ไพ่8ถ้วยนะคะคือน้อยใจนะคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาค่อนข้างมีโชคลาภนะคะบางคนอาจจะแบบ lucky in game นะคะแต่เรื่องของหัวใจค่ะก็ต้องใช้เวลาหน่อยเนาะนะคะอาจจะไม่ได้สมหวังดังที่ใจปรารถนานะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าหากเขาสามารถฝากข้อความผ่านคลิปนี้ได้นะคะคนรักอยากฝากบอกว่าอะไรเอ่ยขอข้อความจากคนรักหน่อยค่ะ มี Page of Cups Three of Pentacles Death Queen of Swords Knight of Wands ไพ่เดทมาใบที่2แล้วนะ สิ่งที่เขาอยากจะฝากบอกนะคะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ตัดสินใจค่อนข้างเข้มแข็งเนาะนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของเราอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่รักๆเลิกๆเนาะนะคะเดี๋ยวเดินออกจากกันนะคะแล้วก็กลับเข้ามาใหม่นะคะ กลับเข้ามาพูดคุยเคลียร์กันอยู่เสมอนั่นเองนะคะ แต่ตัวของเขาค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เขาเริ่มหันกลับมาโฟกัสกับชีวิตของตัวเองแล้วนะคะเรื่องของการงานการเงินการเรียนนะคะการทำธุรกิจนะคะมีบางสิ่งบางอย่างนะคะที่เขาต้องเข้าไปทำนะคะเข้าไป present นำเสนอไปเจอลูกค้า partner คู่ค้าหุ้นส่วนนะคะ ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะในใจของเขานะแม่หมอมองว่าเขายังคงมีความรู้สึกคิดถึงเราอยู่นะคะเด็กถือถ้วยความรู้สึกที่มีมากมายให้กับคุณค่ะเขาบอกว่าเขายังมีนะคะแล้วก็ ตอนนี้ค่ะที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่เขาได้ใช้เวลาทบทวนนะคะ เมื่อเขาไปเจอผู้คนมากมายนะคะในหัวใจของเขาค่ะมันก็เริ่มที่จะ คิดบางสิ่งบางอย่างได้แล้วเนาะนะคะ บางคนอาจจะได้ไปทบทวนแล้วนะคะ แล้วก็ได้รู้ใจตัวเองแล้วล่ะนะคะ เพราะว่าปลาที่มันโผล่ออกมาจากถ้วยค่ะ มันคือความรู้สึกที่อยู่ภายในใจลึกๆนะคะ มันโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ คือคนที่รู้ใจตัวเองแล้วนะ แม่หมอรู้สึกว่าเขาอะยังคงมีความรู้สึกดีให้กับเพื่อนๆอยู่นะคะ แต่เป็นคนที่เก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้ในใจลึกๆนะคะ ไม่บอกนะคะ เขาบอกว่าเขาคิดถึงนะคะ ยังคงอยู่ในส่วนลึกของหัวใจเขานั่นเองนะคะ แต่ตัวของเขาเนี่ยเดินไปข้างหน้าแล้วเนาะนะคะ เดินออกไปแล้วอะค่ะ แต่ก็ยังแอบอยากกลับเข้ามาอยู่นะคะเนาะ แต่ไม่รู้จะกลับมายังไงนะคะ ตอนนี้นะคะมันเหมือนกับคนที่ยัง สองอารมณ์สุดขั้วค่ะ คือบางครั้งก็อยากกลับเข้ามาแล้วพุ่งเข้ามาเลยนะคะ แต่ พอจะกลับเข้ามาจริงๆค่ะ ก็แบบไม่ ฉันมีจุดยืน ฉันมีเหตุผล ฉันตัดสินใจด้วยเหตุผลนะคะ ก็ ยูเทิร์นนะคะ กลับไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของเราในอดีตมันไม่ง่ายเลยเนาะนะคะ เขาอยากจะฝากบอกนะคะ แต่ตัวของเขาก็พยายามอยู่เสมอนะคะ ที่แบบจะอยากกลับมาปรับความเข้าใจนะคะ หรือว่า พยายามเท่าที่เขาทำได้อะค่ะ นะคะ เขาก็ทำดีที่สุดแล้วอะ เขาอยากจะฝากบอกเนาะนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าข้อความที่อยู่ในส่วนลึกของหัวใจของเขานะคะ ที่เขาไม่เคยบอกเราเขาซ่อนอะไรเอาไว้นะคะ เรามาดูกันนะ10 ดาบ เสียใจมากเนาะนะคะ 4 ถ้วย The Empress คนรักอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลก็ได้นะคะ ในบางคู่บางคนนะคะ มี Judgment นะคะ อาจจะเป็นชาวพิจิก ลัคนาพิจิกได้ด้วยนะคะ 3 ใบเลยเนาะ แล้วก็มีไพ่3ไม้เท้านะคะ สิ่งที่เขาซ่อนเอาไว้ในใจนะคะ เขาเจ็บค่ะ เขาเสียใจมากๆเลยเนาะนะคะ ภายนอกอาจจะเป็นคนที่ไม่พูดไหมนะคะ หรือว่าเก็บบางสิ่งบางอย่างไว้กับตัวเองเยอะๆ เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งไหมนะคะ ในบางคู่บางคนเหมือนกับภายนอกเขามีอะไรบางอย่างที่เขาแบบ เขาแสดงออกไม่หมดนะคะ เขาเลือกที่จะเก็บความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความเสียใจ ความน้อยใจเอาไว้ค่ะ ไพ่10ดาบคือคนที่เจ็บมากๆ 4ถ้วยบางสิ่งบางอย่างค่ะ มันเหมือนยังทำเท่าไหร่ก็ไม่ดีพอนะคะ เขารู้สึกว่าเขาทำเท่าไหร่ก็ไม่ดีพอ เขาทำเท่าไหร่ก็ ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกใจนะคะ ก็เกิดความน้อยใจ น้อยเนื้อต่ำใจเนาะนะคะ The Empress นะคะ คุณคือคนที่เขารักนะคะ แล้วก็อยากให้เป็นภรรยานะคะ เป็น แม่ของลูกเนี่ย ไพ่ใบนี้นะคะ แม่ของลูก พ่อของลูกนะคะ เป็นภรรยาสามีนะคะ คุณคือคนที่ใจดีนะคะ เป็นคนที่น่ารัก แล้วก็มีความพร้อมมากๆนะคะ ในบางคู่บางคนเอง เขาอาจจะเคยคุยกันไหมนะคะ เรื่องของการแต่งงานนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ คุณคือคนคนหนึ่งที่เข้าใจในตัวเขานะคะ ไม่ว่า เขาจะแสดงออกอะไรก็ตามนะคะ แต่คุณคือคนที่ใจดี คุณคือคนที่ให้อภัยเขาได้เสมอ คือคนที่ใจกว้างนะคะ แล้วก็เป็นผู้ให้เนาะนะคะ แล้วก็ เขารู้สึกอบอุ่นใจทุกครั้งที่อยู่กับคุณนะคะ ไพ่ Judgment แล้วก็3ไม้เท้า สื่อถึงว่าความสัมพันธ์นะคะ ของพวกเราในอดีตอะค่ะ มันรักๆเลิกๆเนาะนะคะ ตัดกันไม่ขาดสักทีนึงนะคะ เขาก็รู้สึกว่าการเดินทางของความสัมพันธ์นี้มันช่างไกลเหลือเกินเนาะนะคะ ในใจเขาก็รู้สึกว้าเหว่นะคะ รู้สึกเหงานะคะ แต่ว่าก็ยังรอคอยนะคะ เขาหวังในใจลึกๆนะว่าสักวันหนึ่งนะคะ เราทั้งคู่อะจะสามารถแบบลงเอยกันได้สักทีนึงอะประมาณนี้ นะคะ มันเหมือนเจ็บอยู่ตรงนี้อะ แต่ว่ามันก็ตัดยากเหลือเกินอะนะคะ คู่นี้เหมือนคู่ที่แบบตัดยากอะค่ะนะ รักๆเลิกๆตัดยากนะคะ ประมาณนี้ นะคะ ทีนี้เรามาดูพลังงาน outcome กันนะคะ ว่าปักนี้ค่ะ ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆกับคนรักเก่าค่ะ จะได้มีโอกาสกลับมา return กันไหมคะ มี3ดาบค่ะ 10ดาบโอ มี9เหรียญค่ะ มี3เหรียญค่ะ มี Six of Wands ค่ะ ในฝั่งของเพื่อนๆเองนะคะ ได้3ดาบ10ดาบ เพื่อนๆบางคนเองอาจจะยังเจ็บปวดและเสียใจกับเรื่องราวในอดีตอยู่นะคะ ไพ่ใบนี้บางคนเองนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักเรา 2-3 คนก็ได้ รัก3เศร้าเรา3คน แล้วเราเพิ่งไปรับไปรู้ก็ได้นะคะ ซึ่ง ความเสียใจนะคะ บางคนอาจจะถูกแทงข้างหลังนะคะ10ดาบ แล้วตัวของเราก็ค่อนข้างเจ็บ นะคะ เรื่องราวในอดีตนะคะ มันยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของเรานะคะ แล้วก็บาดแผลของเรามันก็ยังคงมีมากอยู่เหมือนกันนะคะ ในฝั่งของเขาล่ะคะได้เป็นไพ่3เหรียญแล้วก็ไพ่6ไม้เท้าเนาะนะคะ ตัวของเขาอะตอนนี้นะคะเขา อาจจะได้รับมอบหมายหน้าที่นะคะให้ต้องเดินทางนะคะไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้นะคะเป็นช่วงเวลาของการได้รับนะคะโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะให้ทำบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆที่ต้อง ไม่ได้อยู่กับที่แล้วเนาะนะคะไม่ว่าจะเป็นงานก็ได้ธุรกิจก็ได้นะคะต้องออกเดินทางไปนะคะ ต้องไปข้างหน้าแล้วอะนะคะ3เหรียญคือโฟกัสนะคะต้องทำงานร่วมกับคนหมู่มากนะคะ partner ลูกค้าหุ้นส่วนเนาะนะคะ ไพ่ keyword คือไพ่9เหรียญนะคะแม่หมอรู้สึกว่า ปักนี้ค่ะ คุณทั้งคู่ค่ะเริ่มที่จะ ปรับตัวนะคะกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะคะแล้วก็ ใช้ชีวิตนะคะในแบบของเรานะคะไพ่ใบนี้ เป็นในลักษณะของการที่แบบ lucky in game นะคะแต่ไม่ lucky in love เนาะ นะคะ หมอมองว่าปักนี้ค่ะอาจจะไม่ได้มีโอกาสกลับมา return กันหรอกเนาะนะคะ ต่างคนก็ ต่าง โฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองต้องทำ นะคะ เป็นช่วงเวลาของการคิดทบทวนเยียวยาความรู้สึกของตัวเองเยียวยาความรู้สึกในอดีตนะคะ ทีนี้เรามาขอคำแนะนำนะคะจากไพ่ Oracle กันนะคะ You are strong beyond measure. Healing energy flow to you นะคะแล้วก็ opening to your spiritual source Oracle นะคะอยากจะบอกว่าจงรักษาพลังงานภายในที่วิ่งผ่านเข้ามาในตัวคุณนะคะ เปิด จิตวิญญาณนะคะ เชื่อมโยงนะคะให้เข้าถึงจิตวิญญาณภายในของตัวเรานะคะแล้วก็รักษา energy ภายในให้มันเป็นปกตินะคะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งค่ะมากกว่าที่คุณคิดด้วยซ้ำหากตอนนี้นะคะ ยังเจ็บยังเสียใจอยู่ เยียวยาความรู้สึกตัวเองเนาะนะคะ คุณเข้มแข็งค่ะ วันหนึ่งคุณจะเข้มแข็งขึ้นมาได้หากบางคนเข้มแข็งแล้วนะคะแม่หมอดีใจด้วยนะคะคุณคือคนคนนั้นนะคะที่สามารถก้าวข้ามช่วงเวลานะคะที่ เป็นช่วงเวลาที่เราทุกคนก็ต้องเคยเจอเนาะนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะคะที่เราแบบจะต้องเรียนรู้กับมันนะคะก็คือนำ อดีตอะค่ะมาเป็นบทเรียนนะคะแล้วก็เป็นประสบการณ์และนำไปปรับใช้ในอนาคต เนาะนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ หากใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่างนะคะ หากเพื่อนๆท่านไหนได้ข้อความที่ไม่ดีต่อใจในคลิปนี้ก็อย่าเก็บไปคิดมากนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและนำไปปรับใช้ในชีวิตก็พอนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องของแม่หมออลิสาด้วยนะคะ ก่อนจากกันนะคะแม่หมอก็ต้องขออนุญาตอวยพรปีใหม่ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ปีใหม่นี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ สุขสมหวังนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สุขสมหวังดังปรารถนานะคะ อยากเจอความรักดีๆ อยากเจอคนรักดีๆนะคะ ก็ขอให้ได้พบได้เจอนะคะ ขอให้ร่ำรวยเฮงๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสด้วยนะคะ ก็ Merry Christmas นะคะ and Happy New Year นะคะ คลิปหน้านะคะ เราจะมาเจอกันในปีหน้านะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของปีนะคะ แม่หมอก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่เจอกันใหม่นะคะ สิ่งใดไม่ดีนะคะ ทิ้งไว้ในปีนี้นะคะ ปีหน้าขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะคะ